ตอน200กว่าเดี๋ยว ไอ้ขึ้นเรื่อยๆเว้ย ไอ้แค่300แล้วขึ้นเรื่อยๆว่ะ โอเคครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมหลังจากที่ หายจากการลงคลิปไป ไม่รู้นานหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลง ไม่ค่อยได้ลงบ่อยเลยพักหลังแล้วก็คิดไม่ออกว่าจะลงอะไรนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้ไมค์เบาก็ขออภัยด้วย จากว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์หูฟังแล้วผมใช้ไมค์โต๊ะนี่แหละนะครับเนี่ยขอให้ดูเลยไมค์โต๊ะจริงๆเนี่ย นะ เพราะงั้นเสียงรบกวนอาจจะเข้าเยอะหน่อยเพราะว่าไมค์ผมมันไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งถามว่าไมค์บนตัวนี้เป็นยังไงผมก็ใส่ฟองน้ำอ่ะแต่ไมค์การไม่อยู่ผมก็เอาผ้า เช็ดหน้ามาม้วนพันรอบมันอยู่เนี่ย นะครับ อย่างน้อยให้มันพอซับเสียงได้หน่อยนะครับ ในคีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยเพราะผมเอาไมค์ตั้งใกล้คีย์บอร์ดนะครับไม่ได้เอาไว้ใกล้ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ผมใช้ไมค์โต๊ะเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตอธิบายเรื่องไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องคลิปนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยแหละที่ใช้อยู่ตอนเนี้ย จะมีขาตั้งแบบหนีบข้างโต๊ะเลยแล้วก็ห้อยมาแบบเอามาสิงปากเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีละ เพราะว่าขาตัวนั้นแม่งสนิมกินไปแล้ว โอเคปะเราเข้าเรื่องต่อนะครับเราคีย์บอร์ดเข้าก็ดังขออภัยด้วย เอาว่าคลิปนี้เนี่ย เราจะมารีวิวไอ้รถคันใหม่นะครับซึ่ง มันคือปากานี่ แต่ผมไม่รู้ว่าปากานี่ตัวไหนนะเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องพวก ซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์อะไรขนาดนั้นนะครับ ผมจะรู้แค่บางแบรนด์มากกว่าส่วนมากแล้วแบรนด์ถ้ารู้ผมจะรู้พวกแบรนด์ที่ผมชอบมากกว่าผมจะรู้พวกตระกูลบูกติ หรือพวกโคนิเซกอะไรเงี้ยหรือแม็กลาเรนเนี่ยผมรู้นะครับ แล้วเป็นนอกเหนือจากนี้อันนี้ผมไม่รู้ละ ไอ้พวกแลมโบเนี่ยรู้เฟอร์รารี่รู้ ยังเป็นพวกเนี่ยพากานี่ขึ้นไปอ่ะผมไม่รู้เลยนะครับจะรู้แค่บางตัวที่ผมชอบจริงๆเอาไว้ว่าปะเราไปดูกันดีกว่าว่ารถมันอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้เป็นรถ limited นะไอคลิปนี้ผมถ่ายหลังจากวันที่ เกมมันอัปเดตมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่งมันมีเวลาถ่ายนี่แหละนะครับเนื่องจากว่า คนมันอยู่เยอะเนาะเสียงมันดังรบกวนด้วย นี่นะครับผมก็ถ่ายปุ๊บน่าจะลงปั๊บเลยนะคลิปนี้ก็รีบไปซื้อนะครับผม ใครมาดูใครมาเจอก่อนก็รีบไปซื้อหรือไม่ก็ใครที่เล่นอยู่ก็รีบมาซื้อนะครับ ราคาก็ เอาเรื่องครับ 800,000 นะครับ นี้เวลาเหลืออยู่1ชั่วโมงจริงๆคันนี้มันให้เวลา4วันหรือ5วันเนี่ยแหละในการซื้อนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่มันเปิดเลย เดี๋ยวเสกให้ดู ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า คนสร้างรถเนี่ยคนสร้างโมเดลมันอะหิวหรือเปล่าเพราะชื่อรถอะมันตั้งคาโบนาร่าเว้ย ดูดิโอ้ดูดิมันตั้งชื่อคาโบนาร่า <laughs> มาดูกันว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารถคันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมสังเกตตรงป้ายทะเบียนมันอะเนี่ย เห็นตัวเลขป่ะ14ไอ้เลข4กับ17นะผมไม่รู้ว่ามันบ่งบอก วันที่หรือว่า วันเวลาที่ผมซื้อรถคันนี้ แต่เท่าที่ได้ผมน่าจะซื้อประมาณ4ชั่วโมง17นาทีมั้ง ตอนช่วงที่มันเป็นแบบไม่4ชั่วโมงดิ4วัน17ชั่วโมง อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า ไม่ได้สังเกตแต่เพิ่งมาสังเกตก็ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนั่นแหละ นะครับว่าเอ๊ะ ป้ายทะเบียนมีตัวเลขอย่างนี้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะสื่อถึงวันที่ที่เราซื้อหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูแบบโมเดลคันเดิมๆมาก่อนเลย เดิมๆเนี่ยมันจะเป็นคันแบบนี้นะครับสปอยเลอร์ก็มี แต่ว่ามัน ก็ตามคอนเซ็ปต์พาคานี่ครับสปอยเลอร์ก็เป็นนี้ท่อก็3ท่อซึ่งแม่งเป็นรถคันเดียวเว้ยที่ ขับแล้วแม่งมี backfire อ่ะเดี๋ยวงงอีก backfire คืออะไรก็คือไฟออกท่อ นะครับมันคือไฟออกท่อ ผมลองให้ดู นะ ซึ่งแล้วเสียงมันเบามากเว้ยไม่รู้ทุกคนได้ยินเปล่าเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงในเกมให้ ซึ่งเสียง backfire แม่งกากมาก เอาวะ อย่างน้อยก็ทำใจครับอย่างน้อยมันยังมีให้เราเห็น ซึ่งแม่งมีคันนี้คันเดียวคันอื่นไม่มี <laughs> มีพากานี่คันเดียว ส่วนเรื่องข้อมูลรถเนี่ยแน่นอนว่ามันคือพากานี่นะครับแบรนด์รถมันคือพากานี่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพากานี่ตัวไหนเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมตอนตัดต่อเดี๋ยวผมใส่รูปแล้วก็ชื่อมาให้แล้วกันนะครับ เพราะอันจริงผมบอกแล้วว่าผมไม่รู้เลยเรื่องพากานี่อะไรพวกนี้ ส่วนมากผมจะรู้พวกเรื่องบูกติมากกว่าบูกติแมคลาเรนโคนิเซกแลมโบอะไรเงี้ยนี่ผมรู้ ครับ เป็นนอกเหนือเนี่ยนะก็จะรู้บ้างไม่รู้บ้างก็น้อยๆหน่อยข้อมูลนะครับ ซึ่ง interior เนี่ยเดิมๆมันนะครับจะเป็นนี้เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตปรับกราฟเต็มแล้วกันนะ ภาพอาจจะแตกหน่อยทุกคนนะไม่รู้ทุกคนเห็นภาพแตกหรือเปล่านะแต่ในมุมมองผมอะถ้าปรับแบบไม่เต็มอะมันเห็นแบบพิกเซลเลยเว้ย นะครับ พูดถึง interior ข้างในเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวขึ้น ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ได้ไหมไม่ได้ ซูมดูข้างนอกเดี๋ยว <laughs> เนี่ยครับ interior ข้างใน เบาะจะเป็นสีดำส้มตามคอนเซปต์รถมันเลยนะครับ ก็จะทรงคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเข็มไมล์เรือนไมล์ก็จะเป็นวงกลม แล้วก็จะมีแอร์ข้างครับผมคาร์บอนรอบคัน ส่วนมากตรง skirt จะเป็นคาร์บอนมากกว่าช่วงข้างๆเนี่ยครับเห็นไหม ถ้าสังเกตตามเงาสะท้อนมันจะเป็นคาร์บอนนะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าสังเกตก็จะเห็นนะนี่ตรงล้อเนี่ยครับ ตรงบังโคลนตรงกระบังตรงเนี้ย จะเห็นเป็นคาร์บอนชัดเจนเลย ก็มีอะไรอีกนะแล้วก็มี คือมันมีเครื่องยนต์ที่เห็นนั่นแหละแต่ผมไม่รู้มันเป็นเครื่องอะไร มันพอเห็นนะแต่เสือกสีมันบางผมขอดูของรถตัวเองเดี๋ยว ไม่ต่างกันเลยว่ะกระจกมันดำอ่ะไม่เกี่ยวป่ะวะ ขอใส่กระจกขาวด้วย ไม่เกี่ยวเว้ย แล้วกระจกสีคมนะ ไม่เกี่ยว ซึ่งเครื่องมันเนี่ยมันเป็นเลขน่าจะ08มอเตอร์มั้ง เท่าที่เห็นมันเขียนว่าเลข08แล้วก็มอเตอร์ ข้างหลังก็จะเป็น อะไรวะ เอ้ผมมองไม่เห็นวะ น่าจะเป็นลายเซ็นเจ้าของรถมั้งนะครับ โมเดลน่าจะเป็นลายเซ็นคนทำ โมเดลรถนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปกระต่าย รูปกระต่ายหรือรูปอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ แต่ผมมองไม่กระต่ายละ แน่นอนนะผมก็ถามว่ารถมันสวยไหมผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้แย่ แต่แค่ผมขัดตาตรงข้างบนเฉยๆตรงที่มันเปิดประทุน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับเขาทำมาให้เราขับสวยๆเก๋ๆเฟี้ยวๆส่วนเรื่อง top speed เนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะครับนะ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมรีวิวคันนี้เสร็จเดี๋ยวผมตัดไปอีกช่วงหนึ่งแล้วกันนะเป็นช่วงรีวิวความเร็วกัน ซึ่งผมไม่รู้นะความเร็วมันเท่าไหร่แต่ขับดูรวมๆลองขับแบบเล่นๆเลยเนี่ยตอนนี้ ถือว่าช้าอยู่หน่อยหนึ่งนะตอนออกตัว แต่เอาจริงไหมคุณผู้ชมตอนผมซื้อวันแรกอะเนี่ยตามป้ายทะเบียนในวันที่ผมซื้อเลยเนี่ย ตอนวันที่4อะ41 ชั่วโมงอะ คือรถมันอืดมากเว้ยออกตัวอืดแบบไม่รู้จะอืดยังไงแล้วนะครับ แล้วมันก็แก้เหมือนมันจะแก้ความเร็วใหม่นะครับ แอบไปแก้มานะลองขับเดิมๆดู นะแรงขึ้นแล้วเพราะเมื่อก่อนตอนนั้นที่ผมซื้อแบบช่วงแรกๆเลยมันอืดมาก เนี่ยขอลอง speed ถอยหลังดูสิ จะ90นะครับน่าจะ90เป๊ะๆแต่โดยรวมผมว่ามันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะออกตัวหรือขับแบบธรรมดาอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัดไปช่วงที่ ผมลองความเร็วแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเทปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกว่าจะแบบภาพกลางแหละแต่พอลองปรับเต็มแล้วมันโอเคมันไม่ได้ lag มาก เฟรมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอลองในนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวขับไปเลยเนี่ยเสียบเสร็จขับเลย ขออนุญาตใช้บูทช่วยนะเพราะแม่งขึ้นช้ามาก speed ไป เนี่ยไหลขึ้นเรื่อยๆเลยผมว่ามี300อ่ะจริง 290 อันนี้คือสุดสนามมันนะ จริงๆมันอาจจะไปได้อีกเว้ยแต่ว่า ทำไม่ได้สนามนี้แค่นี้เดี๋ยวผมลองกดบูทไปเลยแล้วกันให้มันพุ่งขึ้นไป กดตอน200กว่าเดี๋ยว ไปขึ้นเรื่อยๆเว้ย ไอ้แค่300แล้วขึ้นเรื่อยๆว่ะ เฮ้ย จริงจังเหรอ อ่ะก็สุดแค่นี้นะครับผมลองได้แค่นี้จริงๆ ก็ถ้าใครลองได้แรงกว่านี้ก็ตามใจเลยครับผมเชิญเลยผมแนะนำให้คุณลองเองนะครับว่ามันจะแรงถูกใจหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมก็ไม่ค่อย ผมก็ว่าก็โอเคนะไม่ใช่ว่าไม่ค่อยหรอกมันโอเคเลยแหละแต่ติดตรงที่ speed ไมล์มันขึ้นช้าเฉยๆนะครับ ก็ ผลสรุปความเร็วในวันนี้เนี่ยก็คือ300ต้นๆนะครับ300ต้นๆเพราะว่ามันได้แค่นี้จริงๆทางแม่งสุดละ เอาเป็นว่า เราเดี๋ยวไม่ใช่เราสิต้องบอกว่า เดี๋ยวภายในคลิปหน้าหรือคลิปหน้าๆเนี่ยถ้ามีอะไรมาใหม่ผมอาจจะมารีวิวเพิ่มนะครับหรือไม่ก็ หาอะไรลงแก้เบื่อนะครับผมก็ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันช่วงนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกครับมันเป็นปีใหม่ แล้วอยู่บ้านคนเดียวไงก็เหงาไงมันไม่มีใครช่วยคิดอะไรอ่ะ อยู่บ้านคนเดียวนะครับก็เอาว่า ขอจบไปไม่ใช่ขอจบไปขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบ หรือถ้า อยากให้ผม รีวิวรถคันไหนอีกในตระกูลของ jailbreak เนี่ยนะครับก็ คอมเมนต์มาได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมมีรถอะไรบ้างตอนนี้ เอาเฉพาะพวกตระกูล limited นะที่ไม่ใช่ตระกูลแบบรถธรรมดา เนี่ยตระกูล limited เนี่ยผมจะ ติดดาวไว้ไม่นับไอ้3คันบนไม่นับ เอามันออกไปผมเอามันออกไปกัน อันนี้มันยังไม่เป็น lim ไง เอามันออกไปกัน อ่ะก็รถผมตระกูล limited ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ลองคันไหนคอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยช่วงนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกแล้วว่าจะลงอะไร นะ ตามนี้เลยนะครับอยากให้ลองอันไหนเมนต์มาได้อ่ะ เดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมเวลาผมทำอะไรพวกเนี้ยมันจะมีคนจะบอกว่าไอ้เชี่ยรถแม่ง ไอ้รถของไอ้คนนี้แม่งของปลอมปลอมไงคุณดูสีทองเนี่ย เห็นไหมเจ้าของเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยเจ้าของ ทั้งนั้นเลยไม่นับบางคันนะบางคันผมยืมเพื่อนมา ไม่ใช่ยืมหรอกเพื่อนผมมันให้มาเพราะตอนนั้นผมไม่ได้เล่น นะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับไม่รับเทรดนะบอกก่อนให้ดูเฉยๆไม่รับเทรด เพราะผมเป็นคนไม่อยากเอารถไปทิ้งนะครับผมเป็นคนชอบเก็บเป็นคอลเลกชันสะสม ผมชอบเก็บไว้สะสมนะก็ของในตัวผมก็มีมันนี้อ่ะไหนๆก็มาเทรดละให้ดูหน่อยก็ดีสักหน่อย ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยเอาจริงว่าแค่ให้ดูเฉย เพราะภาคหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าพวก OG ปลอมมาระบาดนะครับผมเกมเนี้ยเข้าใจว่ารถมันเทรดได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่แค่ว่าพวกปั๊มของขายเงี้ยมันเยอะแต่เวลาทุกคนไปเทรดหรือไปซื้อขายตามเพจก็ เช็คให้ดีๆนะครับผมก็สำหรับแบบนี้นะเช็คให้ดีๆนะครับอย่าไปซื้อมั่วซั่ว เช็คเครดิตก่อนซื้อด้วยนะครับนะเดี๋ยว ได้ของ dupe มาค่ะของ dupe มาก็จบนะครับของ dupe เป็นอะไรก็คือของที่มันปั๊มมาแหละนะครับ ราคามันจะตกถ้าเป็นของ dupe นะ ราคาตกไม่พอ มีสิทธิ์โดนลบออกด้วยรถอะโดนลบออกจาก inventory เลยจากกระเป๋าช่องเก็บของเราเลยครับออกจากคอลเลกชันเลย มันก็เหมือนกับรถปั๊มอะรถเสกรถปั๊มอะเหมือนแบบก๊อปปี้มาหลายๆคันมาปั๊มปั๊มปั๊มเล่น bug ปั๊มอะประมาณนั้นนะครับก็หมายว่าไปพูดว่าบางเพลงมาเยอะละ ปิดคลิปเลยแล้วกัน see you again บ๊ายบาย
Bringing us down, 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 down. Ain't nobody bringing us down, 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 down.